สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วสำหรับสาวๆนะคะที่ถามหนิงเข้ามาเกี่ยวกับเรื่อง อยากจะเดินสายฝอค่ะ หนูจะต้องทำยังไงหนูถึงจะ ทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาอยากคบไปนานๆค่ะพี่ ผู้ชายฝรั่งนะคะเขามองหาผู้หญิงแบบไหน แล้วก็เขาอยากจะคบผู้หญิงแบบไหนที่คบไปถึงจนแต่งงแต่งงานเอามาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่งงแต่งงานมานะคะ ซึ่งอันนั้นก็คือเป็นคำถามที่สาวๆหลายๆคนถามคำถามหนิงเข้ามานะคะขอพูดก่อนนะคะสำหรับหนุ่มๆที่ทักหนิงเข้ามาแล้วถามหนิงว่าคุณหนิงครับผมไม่ได้ผมเป็นผู้ชายแต่ผมอยากจะรู้เรื่องสายฝอบ้าง ผมอยากจะเป็นแฟนคลับพี่เป็นแฟนคลับคุณหนิงได้ไหมได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ก็อยากจะให้เข้ามานะคะ ตัวหนิงหนิงไม่ได้มานั่งจำกัดว่าเฉพาะจะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นที่จะเดิน คือมันเป็นการแชร์ความรู้นะคะ ในการที่หนิงทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็คือการทำแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ หนิงไม่ได้ต้องการให้ใครมาบอกว่า จำกัดที่ว่า ช่องของหนิงเฉพาะคนที่เดินสายฝอเท่านั้นไม่ใช่นะคะ คือใครๆก็เข้ามาฟังหาความรู้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น แต่ถ้าเด็กมากๆก็ไม่อยากจะให้ฟังนะคะ จะให้ฟัง <laughs> คนที่สมควรที่จะอยู่ในวัยที่ควรจะฟังได้นะคะ หนิงก็อยากจะบอกว่าช่องของหนิงเปิดนะคะ ไม่ว่าจะว่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีทั้งหลากหลายบางทีนะคะ ก็อาจจะมีคุยเรื่อง หนิงเอามาตอบคำถามส่วนมากค่ะ หนิงไม่ได้มา ถ้าหนิงจะดูแล้วว่าคำถามไหนที่ถามกันมาเยอะหนิงก็จะเอามาตอบ ถ้าอันไหนที่ถามกันมาไม่ค่อยเยอะเงี้ยหนิงก็จะเอามาตอบรวมๆในวิดีโอที่หนิงกับข้อความที่ ถามมาเยอะนะคะ คุณผู้ชายเข้าใจและเคลียร์นะคะ หนิงไม่ใช่คนที่จะ เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นคนรู้เรื่องเพศนะคะหนิงบอกไว้ก่อนหนิงก็คุยตามที่หนิงรู้แล้วก็อันไหนที่มันดูแล้วเอ้ยหนิงไม่รู้หนิงก็จะไปอ่านมาสำหรับแฟนคลับหนิงแค่นั้นเองนะคะแต่ขออนุญาตนะคะบางสิ่งบางอย่างเราก็จะมาเป็นสาระซะส่วนมากนะคะก็มันจะมาสาระเยอะก็มันก็เยอะตามประสาของคนเดินสายฝอนะคะคุณก็อาจจะมองว่าเอ้ยทำไมสอนแต่สายฝออะไรอย่างเงี้ย ก็คุยเรื่องสายฝอไงแต่ถ้าคุณจะเข้าติดตามนะคะหนิงก็ยินดีนะคะโอเควันนี้เราไม่รอช้าในการที่เราจะคุยเรื่อง ทำหนุ่มฝรั่งเนี่ยเขาอยากจะคบผู้หญิงแบบไหนไปนานๆข้อแรกเลยค่ะคุณต้องเป็นผู้หญิงที่ friendly อีหยัง friendly คืออีหยัง friendly คือเป็นคนที่ยิ้มง่ายเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายนะคะทักคนง่ายคุยคนง่ายบ่แมนว่าเด็กหน่อยเขาเอาอันลูกอมมาหลอกเจ้าเด้อบ่แมนบ่แมนเด้อจ้ะแบบนี้บ่แมนคำว่า friendly ก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายอะค่ะเข้าคนง่ายคุยกับคนง่ายเป็นคนที่ open คือเปิด ไม่ได้เปิดแบบว่าเปิดอกให้เขาดูสิบ่แมนนะคะหมายถึงเปิดคือคุยกันนะคะการที่คุณหน้าบึ้งตลอดเวลาเนี่ย ผู้ใดสิอยากมาคุยกับเจ้า แมนบอกนั่นคือคุณเป็นคนที่ไม่ คุณไม่ friendly แล้วแต่ถ้าผู้หญิงนะคะหรือผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะคะที่ เวลาไปโอเคหน้าคุณยิ้มนะคะหน้าคุณยิ้มตาคุณยิ้มปากคุณยิ้มแล้วเวลาเจอใครเขาเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยคุณยิ้มกับเขาคุณยิ้มคุณทักทายคือยิ้มด้วยมุมยิ้มด้วยบ่แม่นยิ้มด้วยแยะด้วยมุมปากสิบ่แมน <laughs> ยิ้มในที่นี้ก็คือยิ้มแบบยิ้มด้วยทั้งหน้าทั้งตานะคะทั้งปาก ข่อยก็ตลกเจ้าของ ยิ้มแย่จังสิบ่แมนเด้อค่ะเด้อเสร็จกูแน่เลยสิบ่แมนบ่แมนค่ะบ่แมน <laughs> แบบนี้คือยิ้มในที่นี้คือแบบเป็น friendly ยิ้มด้วยทั้งหน้าทั้งตานะคะเวลาคุยนะคะเวลาเขามาถามเดินเข้ามาถามคุณ พี่ครับ ไม่ทราบว่าทางตรงนี้ทางที่จะไปสยามเนี่ยไปทางไหนครับหน้าคุณเป็นอย่างเงี้ย นางไปถนอย่างเงี้ยใครจะอยากคุยกับคุณเฮ้ยอีนี่มึงสรุปกูจะเชื่อมึงไหมเนี่ยมันก็ต้องคิดอย่างนี้ถูกไหมแต่ถ้าเราไปสวัสดีครับไม่ทราบว่าทางไปสยามไปทางไหนคะอ๋อน้องขาเดินถ้าจะเดินก็ได้นะคะนะหรือว่าคุณน้องจะนั่งBTS ไปก็ได้นะจ๊ะไม่กี่ป้ายนะคะเราก็บอกเข้าไปง่ายๆ เราเป็นการชี้ทางนะคะเขาก็จะโอ้ขอบคุณมากค่ะคือการ friendly คือเขาใครๆคือหน้าตาคุณยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะเพื่อที่เขาจะได้คุยกับคุณง่ายเนาะหรือว่าคุณมีอย่างอื่นเถอะเสริมก็คอมเมนต์บอกหนิงได้นะคะบางทีหนิงอาจจะลืมไปพูดไปเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดเนาะโอเคข้อต่อไปข้อที่2ค่ะ ยิ้มแย้มมันต่อจากอันเมื่อกี้ก็คือคุณเวลาคุณเป็นเวลาคุยกับเขาเนี่ยคุณเป็นคนที่มีมุกตลกอะ เหมือนแบบคือคุยกับคุณเนี่ยมันก็ต่อเนื่องจากข้อแรกแล้วแหละคือคุยแล้วอะ เวลาเขาคุยอะไรตลกตลกอะแล้วเขาโชว์รูปอะไรตลกตลกก็แล้วแต่นะคะคุณดู คุณก็ขำไปกับเขาอย่างเงี้ย ฝรั่งเขาก็อยากคุยกับคนแบบที่มันตลกอะ คุยแบบมีอะไรมีอารมณ์ขันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสร้างอารมณ์ขันง่ายๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยเธอดูสินี่มันตลกมากเลย ตลกตรงไหนอะอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีใครอยากคุยกับคุณนะคะฝรั่งก็โอเคครั้งเดียวละกันเขาก็จะนึกในใจเขาแบบนี้ถูกไหม ถ้าเป็นหนิงๆก็โอเคครั้งเดียวจบแล้วต่อไปเราก็จะไม่คุยแล้วนะคะซึ่งมองที่ว่าขนาดผู้หญิงเราเนี่ยเรายังเป็นอย่างนี้เลยแล้วผู้ชายล่ะหรือยิ่งผู้ชายต่างชาติด้วยนะคะเขายิ่งแบบ อารมณ์มันกว่ามันจะปรับจะจูนเข้ามาหากันกว่ามันจะเข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ใช้เวลาเพราะว่าเขามีเวลาน้อยในการที่จะศึกษาเราในการที่จะอยู่เมืองไทยถูกไหมแต่ถ้าคุณทำอะไรที่มันแบบ เข้าถึงยากอะ หน้าตาก็ไม่ค่อยจะโอเคอยู่แล้ว ทำตัวให้แบบเข้าใจยากอีกเงี้ยนะคะ หรือมุกตลกก็ไม่ค่อยมีหน้าก็จืดอยู่แล้วยังจะทำมุกแบบฝืดอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คือยากหมดอ่ะเขาก็ไม่อยากคุยกับคุณถูกไหมเขาก็ไม่อยากจะเอาคุณมาอยู่ด้วยเขาก็นึกแล้วเอ้ยแสดงว่าถ้าเป็นครั้งเอาไปเอาถ้าเอาไปเนี่ยสงสัยแย่แน่ๆคือต้องตายแน่ๆเขาก็ต้องคิดแล้วถูกไหมเขาก็ไม่เอาคุณค่ะเดทแรกจบเดทแรกเดทเดียวจบเลยจบเลยนะคะอย่าทำตัวแบบนี้ถ้าคุณอยากจะให้ฝรั่งชอบคุณติดใจคุณเดทแรกนะคะคุณจะต้องเป็นเดทที่แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใส friendly จ้ะมุกตลกต้องมาค่ะมันบ่เฮ็ดจังได๋สิตลกจังสิมาพี่นุ๊กว่ามันคนตลก มันไม่ใช่ตุ๊กกี้ มันบ่แม่นตุ๊กกี้เด้อค่ะเด้อมุมตลกตัวนี้อาจจะมองดูฟังดูโน่นนี่นั่นดูรูปหัวเราะคุยไปหัวเราะไปบ่แม่นบ้าบ่บ้า <laughs> มันก็คือจะเป็นมุมเป็นมุกมันเป็นช่วงโอกาสช่วงเวลาที่เราคุยใช่ไหมคะโอเคอ่ะตัวข้อต่อไปนะคะข้อต่อไปก็คือ เป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองคือยังไงเป็นคนที่ดูแลตัวเองให้เกียรติตัวเองอย่างสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ให้เกียรติตัวสมมติหนิงตัวหนิงหนิงไม่ต้องพูดสมมติตัวหนิงนะคะหนิงเป็นคนที่ให้เกียรติตัวหนิงนะคะถ้าสมมติว่าหนิงมีความรู้สึกที่แบบว่าหนิงเคารพในตัวหนิงด้วยถ้าหนิงตัดสินใจแล้วนะคะหนิงคุยแล้วถ้าหนิงโอเคคือหนิงจะเคารพตัวหนิงว่าหนิงต้องตัดหนิงจะเอาหนิงสมมติว่าหนิงจะกินเขาถามหนิงว่าหนิงจะกินอะไรไหมนะคะหนิงจะกินอะไรหนิงบอกหนิงจะกินอันนี้ แล้ว ถ้าหนิงตัดสินใจแล้วก็คือตรงนั้นด้วยหนิงจะไปตรงนี้หนิงตัดสินใจหนิงเคารพในตัวหนิงนะคะเคารพในความรู้สึกของเราเคารพในตัวเรานะคะรักตัวเองด้วยนะคะผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายฝรั่งจะมองว่าคุณเห็นค่าตัวคุณนะคะเขาก็จะเห็นค่าตัวคุณด้วยไม่ใช่ว่าคุณไม่เห็นค่าเลยตัวเองเลยฉันเป็นคนที่ ตัวหนิงเนี่ยอย่างหนิงเป็นคนที่ไม่หนิงเป็นคนหน้าบ้านๆหน้าตาบ้านๆไม่ได้สวยอะไรเลยหน้าตาก็ไม่แต่งบ้าบอคอแตกหัวก็ฟูอะไรเงี้ยคือตัวหนิงหนิงรู้ว่าหนิงเป็นคนลักษณะแบบเนี้ยแต่หนิงรู้สึกแบบหนิงภูมิใจในตัวหนิงอะที่หนิงเกิดมา32ประการหนิงมีมือมีเท้าหนิงมีหน้าตาแบบนี้อาจจะไม่สวยแต่หนิงก็สวยในตัวหนิงหนิงมีความรู้สึกว่าหนิงสวยเพราะว่า ก็หนิงสวยไงเพราะว่าตัวหนิงหนิงรู้เองว่าหนิงสวยคนอื่นจะมองหนิงไม่สวยเรื่องของเขาเพราะว่าไม่ใช่ตัวหนิงแต่หนิงมองว่าหนิงสวยไงเพราะหนิงเห็นคุณค่าในตัวหนิงหนิงมีอะไรดีกว่าหน้าตาที่หนิงไม่รู้สึกว่าตัวหนิงเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าที่บอกที่คนอื่นมามองหนิงว่าหนิงไม่สวย แต่หนิงมองว่าหนิงสวยหนิงอาจจะสวยจากไหนสวยจากข้างในจากจิตใจของหนิงหนิงชอบที่จะช่วยคนอื่นชอบที่จะแบ่งปันแบ่งแชร์ประสบการณ์แบ่งแชร์ความรู้ให้กับคนอื่นเนี่ยคือหนิงเห็นคุณค่าตัวหนิงไง คุณเข้าใจหนิงใช่ไหมคะ คนอื่นจะมามองเห็นว่าโอ๊ยอหย่างเอียนเนี่ยหน้าตากับบ่แต่งมาเฮ็ดวิดีโออหย่างบ้าๆบอๆหัวกับฟู เรื่องของคุณนะคะตัวหนิงจะคิดว่ามันเรื่องของคุณ คุณมองฉันยังไงเรื่องของคุณแต่ฉันมองว่าฉันมีคุณค่าฉันมีค่าในตัวฉันเองฉันสามารถทำอะไรมากกว่าที่คุณมองว่าคุณจะเอาหน้าตามาเป็นหน้าตาความสวยมาเป็น standard เรื่องของคุณแต่ฉันไม่ได้คิดตรงนั้นนะคะหน้าตาตายแก่ไปนะคะมันไม่ได้ยั่งยืนแก่ไปมันก็ล่วงโรยไปตามกาลเวลาคุณล้างแต่งหน้าตอนนี้เป๊ะล้างหน้าออกมาอ้าวพอมาเจอตอนล้างหน้าเอาตายแล้วนี่คือใครเนี่ยตกใจจะของบอค่ะจะตื่นมาหรือว่าจะออกไปข้างนอกมันก็จะดูแบบนี้นั่นคือหนิงเห็นคุณค่าในตัวหนิงเองเพราะฉะนั้นหนิงไม่แคร์ว่าคุณจะมองยังไงนะคะก็หนิงก็จะสไตล์ของหนิงแบบนี้คือหนิงเคารพในตัวหนิงไงเห็นแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวหนิงด้วยโอเคไหมนี่คือผู้ชายชอบผู้ชายฝรั่งเขาชอบผู้หญิงแบบนี้ถูกไหมจำเอาไว้นะคะความสวยไม่ได้มองว่ามายึดติดหรือว่ายึดครองจิตใจ หนุ่มฝรั่งได้ แต่ความดีและความเฉลียวฉลาดในตัวคุณต่างหากที่จะยึดติดแล้วก็เอาเขาอยู่ได้เนาะเพราะอันนี้มันเป็นข้อที่ 4 ผู้หญิงฉลาดที่เมื่อกี้ที่หญิงจะพูดต่อไปคือผู้หญิงฉลาด <laughs> คือผู้หญิงที่ฉลาดนะคะ มันก็จะเข้ามาต่อเนื่องเพราะ 4 ข้อที่หนิงพูดวันนี้เป็น 4 ข้อที่ต่อเนื่องกันทั้งหมดเลย 1 2 ต่อเนื่อง 3 4 ต่อเนื่องกัน เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อไหร่ที่คุณเคารพในตัวคุณแล้ว ความฉลาดในตัวคุณมันก็จะออกมา คุณจะมองเห็นค่าในตัวคุณ ความเฉลียวฉลาดในตัวคุณมันจะแสดงออกด้วยสีหน้าท่าทาง แล้วก็ความรู้ของคุณฝรั่งชอบผู้หญิงฉลาดค่ะหนิงบอกเลย คุณถ้าคุณบอกว่าอยากจะมีผัวฝรั่งค่ะพี่ขาแต่คิดอะไรไม่เป็นเลยจ้า อะไรก็ไม่ได้ฝรั่งไม่เอาคุณนะคะ ฝรั่งชอบผู้หญิงที่ฉลาด ฝรั่งชอบผู้หญิงที่ให้คุณเคารพตัวคุณเอง ให้คุณรักตัวคุณเอง แล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โอเคไหม คนไหนอยากที่จะเรียนภาษานะคะ หรือจะให้หนิงเป็นโค้ช สำหรับตอนนี้กำลังฮิตฮอตสาวที่ให้หนิงเป็นโค้ชเพราะว่าได้ออกเดทกันนะคะพอคุยกันอุ้ยได้ออกเดทแล้วจะพี่โน่นนี่งั้นดีใจกันนะคะ ก็ช่วยกันเนาะตัวคนที่ให้เขียนโปรไฟล์นะคะ ก็ได้หนุ่มเข้ามาคุยมาคลองกันเยอะแยะก็ยินดีด้วยนะคะ คนไหนที่อยากจะได้หนังสือแล้วเอาหนังสือหนิงไปอ่านแล้วประสบความสำเร็จก็ยินดีด้วยเหมือนกันนะคะ เข้ามาอยากจะได้นะคะ วันนี้ทุกคนแจ้งเลย ID Line หนิงเต็ม ทุกคน add ID Line หนิงมาไม่ได้ เพราะว่ามันเต็มแล้วนะคะ ทาง Line ไม่รับ add คุณจะให้คุณมา follow หนิงที่เพจ Ningtalk mylife in USA นะคะ ตรงนี้เข้าไป follow หนิงที่เพจแล้วก็ทักข้อความไปหาหนิงที่เพจได้นะคะ ในเพจของหนิงมันจะเป็นเพจที่หนิงตั้งขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ เข้าไป follow ที่นั้นเข้าไปตรงไลค์ไลค์แล้วก็ follow นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของหนิงตรงนี้นะคะกดติดตามตรงนี้แล้วก็ดูคลิปวิดีโอครั้งที่ผ่านมาถ้าคุณลืมนะคะ กดคลิกแล้วก็เข้าไปดูได้ โอเคไหมคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย